สำหรับเอกสารที่มีลักษณะเป็นคอลัมน์ที่เราเรียกว่าแผ่นพับ ก็ถือได้ว่าเป็นเอกสารประชาสัมพันธ์ที่ได้รับความนิยมอย่างยิ่งในลักษณะแบบนี้ ซึ่งโปรแกรม Writer ก็มีความสามารถในการทำแผ่นพับได้เช่นกัน จากตัวอย่างนี้ผมได้ทำการเปิดเอกสารที่เราจะทำแผ่นพับขึ้นมา ก่อนอื่นผมขอทำการซูมหน้าจอเมนูด้านบนขึ้นมา จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ที่คำสั่ง Format คลิกลงไป ให้เราเลือกใช้คำสั่ง Page คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Page Style ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ที่แท็บของ Page นะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนเอกสารให้เป็นแนวนอน เลื่อนเมาส์ไปที่ตัวเลือก Landscape คลิกลงไป จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปที่แท็บคอลัมน์คลิกลงไป ในหน้านี้ให้เราเลือกจำนวนคอลัมน์ที่เราต้องการ จากตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเป็น สาม คอลัมน์ คลิกลงไป ส่วนตรงกลางเราสามารถทำการเลือก Spacing หรือว่าช่องว่างระหว่างคอลัมน์ได้ จากตัวอย่างนี้ผมทำการตั้งค่าเป็น ศูนย์จุดสอง นิ้ว ส่วนทางด้านล่างนะครับ เราสามารถทำการเซตให้มีเส้นคั่นระหว่างคอลัมน์ได้เช่นกัน ในช่องของสไตล์นะครับ ให้คลิกที่ Drop Down List ด้านหลัง จากตัวอย่างนี้ผมขอเลือกเป็นเส้นตรงคลิกลงไป หลังจากทำการตั้งค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์ที่ปุ่มคำสั่งโอเคคลิกลงไป เพียงแค่นี้เราก็จะได้เอกสารนะครับ กลายเป็นแผ่นพับ สาม คอลัมน์ตามต้องการ คราวนี้เรามาดูเรื่องของการจัดรูปภาพนะครับ ทำการคลิกเมาส์ลงไปที่รูปภาพ ให้สังเกตว่ารูปจะถูก Active ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ทำการจัด Format โดยการเลื่อนเมาส์ไปที่เครื่องมือจัด Format ด้านหน้าคลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Picture ขึ้นมา ในแท็บของ Wrap เราสามารถทำการ Setting ลักษณะของรูปภาพกับข้อความได้ ผมขอเลือกเป็น Parallel คือให้ข้อความอยู่รอบรูปในลักษณะแบบนี้ คลิกลงไป ในส่วนของ Spacing ด้านล่าง เราสามารถทำการตั้งค่าระยะห่างระหว่างรูปกับข้อความได้ จากตัวอย่างนี้ผมเลือกให้กลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้วทั้งหมด เสร็จแล้วทำการคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเค หลังจากนั้นเราก็สามารถทำการย้ายรูปไปในตำแหน่งต่างๆของแผ่นพับได้ตามต้องการ จากตัวอย่างนี้ผมเลื่อนเมาส์เข้าไป สังเกตเมาส์ pointer จะเปลี่ยนเป็นลูกศรสี่ทิศในลักษณะแบบนี้ ทำการคลิกเมาส์ค้างไว้แล้วลาก เมื่อได้ตำแหน่งของภาพที่ต้องการแล้วทำการปล่อยเมาส์ เพียงแค่นี้เราก็จะได้รูปภาพนะครับ ปรากฏบนแผ่นพับในลักษณะแบบนี้ เพียงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับของการสร้างแผ่นพับด้วยโปรแกรม Writer